ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Dine Together วันนี้อย่างที่เคยบอกกันไว้ และแล้ววันนี้วันที่เรารวบรวมกำแพงครบก็มาถึง คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ มาเราจะรวมกำแพงแล้วกันนะ ก็คือผมก็ย่อย furniture จนไม่ต้องซื้อใหม่อะ <laughs> ย่อยไปย่อยมามันได้กำแพงครบเลยวะก็คือผมก็เลือกเล็งไว้แต่กำแพงนี่ไง นี่ไงกำแพง กำแพงร้อยเปอร์เซ็นต์โตนี่ไง เอาแล้วนะ โยกหลบดิ อึ๊บ อ่า ตรงนี้ไม่เสียอะไรนะ ได้กำแพงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มาดูกันดีกว่า อ่ะ ตื่นเต้นว่ะ <laughs> เขาตื่นเต้นเลย อ่า หนูทดลองยาชัดๆ ไป จะออกมาเป็นมันก็ต้องออกเป็นกำแพงดิวะ เอากำแพงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาเขียนว่ากำแพงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ปัญหาคือกำแพง ปัญหาคือกำแพงมีหัวใจหรือเปล่า ไป เดี๋ยวรู้กัน ที่เล่นไม่คืนทุนนี่เพราะว่ามันมันนั่งทดลองนู่นทดลองนี่แหละมั้งเนี่ย ลอยกันยาวๆเกมนี้ ที่นี่เขาเขาไม่พูดกันถึงเรื่องลอยนะ ลอยเลยไหลไร้สาระบ้าบอคอแตกที่สุด เขาเล่นเพื่อสุขภาพเกมนี้เยียวยาจิตใจ มา ฟิวชั่น ดูดิ กำแพงในเกมอันเท่าไหร่วะหมื่นปะเอ้ย มาแล้ว มาแล้วฟริง
What the fuck?
กำแพง what นานี้โคเล่กำแพง อันนี้สิ่งที่เรียกว่ากำแพงเหรอ เอ๊ะ กำแพงเราหน้าตาแปลกๆนะ เอ๋เน่เน่เน่กำแพงอะไรวะ อันนี้คือกำแพงหรือเปล่า <laughs> อ๋อ ติดกำแพงเหรอ หมายถึงว่าของที่ติดอยู่กับกำแพงเหรอ อ๋อ คือ หมายถึงว่าเครื่องประดับที่มันติดอยู่บนกำแพงใช่ไหม wall เนี่ย อ๋อ เข้าใจและ มันก็เลยอยู่ในหมวดหมู่ของ มันก็เลยอยู่ในหมวดหมู่นี้นี่เอง อ๋อ เข้าใจแล้ว หลายคนไม่เข้าใจอาจจะ เอ้า อะไรวะ เข้าใจอะไรคนเดียววะ เนี่ยมัน ไอ้การ์ดเฟอร์นิไอ้การ์ดเนี่ยมันอยู่ในหัวข้อ เดสทอยอะไรเนี่ย เด็ก เด็กเซอร์ เด็กรอ เด็กอะไรเนี่ย สักอย่างเนี่ย เนี่ย มันอยู่ในหัวข้อนี้ไง อ๋อ ก็คือ กำแพงก็คือของที่ติดอยู่กับกำแพง อ๋อ เข้าใจแล้ว ไม่เข้าใจไปดูในเกมให้ดูอีกรอบก็ได้อะ เข้าใจคนเดียวหรือเปล่าวะ ใช่ไหม เดี๋ยว ในประเด็นคือลองอันเดียวอะ มันก็เลยไม่เห็นภาพ สงสัยต้องลองหลายๆอันหรือเปล่า แต่ว่า ก็น่าจะใช่นะ หมายถึงว่าของที่ติดอยู่กับกำแพงหรือเปล่า ไม่น่าใช่แหละ ใช่แหละนะ ใช่เลยนะ ตึง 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 อ๋อ เข้าใจแล้วครับท่าน ไม่รู้นะ มันสุ่มเป็นของประดับประดับหรือเปล่า หรือว่ากำแพง เดี๋ยวผมจะลองสร้างอีกทีในภายภาคหน้าแล้วกันนะ ก็หมายถึงว่าเนี่ยของที่ติดอยู่กับกำแพงอย่างนี้สินะ โว้ย โอลิมปัสบวกสิบเจ็ด ทำไมลาก ทำไมเลื่อนไม่ได้ อ๋อ นี่ไง อยู่กำแพงนี่ไง อืม ทุกคนน่าจะเข้าใจผมใช่ไหม เข้าใจแหละเนาะ เข้าใจทุกคนแล้วนะ เอาละผมก็มาเป็นหนูทดลองยาแล้วนะ มันก็คือของที่อยู่ ในกำแพงนั่นเอง โอเค ดูดิว่ามันจะมีอะไรพังอีกไหมเนี่ย พัง เอ่อ อันนี้พรุ่งนี้พัง เขาพังแม่งทุกวัน หน้าต่างก็พังพรุ่งนี้ เอา พังกันทุกวันเหลือเกิน หลังจากพังนี่พังรัวๆ พังไม่พักเลย เดี๋ยวอันนี้ก็จะพังตะกร้าผักเลยเนี่ย โอเค เข้าใจแล้วครับ โอ้ย ไม่สวยเลย เอ่อ กระเถิบ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ตู้เย็นมันบัง ต้องคงต้องหา furniture เพิ่มให้สักสามร้อยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ เหลืออีกอันนึงจะเหลือไว้ทำไมอ่ะ ใช่ไหม คอมไบดิ คอมไบดิ นี่ไง คอมไบไปอีก เอ้ย เยอะเกิน เอา เราอยากได้อะไรเดี๋ยว เก้าอี้แล้วกัน อยากได้เก้าอี้ เอา แล้วไอ้พื้นนี่คืออะไรอ่ะ อ้าว เอาอีกแล้ว สงสัยแล้ว อ่ะ เดี๋ยว แล้ว เดี๋ยว คือ ก็คือ ไอ้นี่หรือเปล่า ผมหรือเปล่า เฮ้ย ถ้าพรม ถ้านี่เป็นพรมจริงก็ พรมก็มีราคาสูงอย่างนี้หว่า ถ้าเกิดเราเอาไอ้ก็ รวมแล้วได้พรมแน่ๆนี่ เก็บฟอสไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาแน่นอนสองอันเนี้ย บอกเลยของมันต้องมี อ่ะ เก็บ อันนี้เก็บไว้แปดอันเลย เฮ้ย ได้ ได้ ได้พรมนี่พรม พรมบวกหัวใจเยอะอยู่นะ เอ้ย เกินมาอันนึงว่ะ ทำไมผมเกินวะ อ๋อ drop มาบ้างนี่ว่ะ เอาอะไรออกดีวะ เอา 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 เอาเก้าอี้ออกแล้วกัน เอาเก้าอี้ออก โอเค ไป รวม อันนี้ของแถมในคลิปนี้ ไม่กลัวได้ประตูชิบหายเลย ประเด็นประตูไม่อยากได้เลย อันที่แล้วเพิ่งขายจะขายออกไปประตูเนี่ย ประตูน่าจะใส่ได้หลายๆอันนะ เดินขึ้นหลายทางเลยแบบนี้ ใส่ได้อันเดียวนี่แม่งโคตรเซ็งอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมอว่าคงไม่เอาประตูนะ ไม่เอาประตูนะ ผมจะเก็บพื้นไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะ ถ้ามันเป็นพวกพรมนี่โคตรเจ๋งเลยนะ แต่พื้นนี่รู้สึกออกยากนะ กำแพงนี่ออกง่ายกว่า แปลว่าอันนี้มันน่าจะแพงพอตัว มา แล้วก็รวม ลอง ฟิง แม่งเอ้ย ได้บันไดอีกแล้วเนี่ย เบื่อบันไดว่ะ บันไดแรงซะด้วยนะเนี่ย บวกสิบเองอะ คาเมลอต บันไดแรบวกสิบ ไหนดูดิ เท่าไหร่วะ เออ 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 บันไดคาเมลอตระดับแร เรียงตาม lower price บวกสิบโห ถูกจัดจัด เออ ถ้าประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้มันขายสิบสามอ่ะ อันนี้ขายสิบเจ็ด ผมอยากขายเท่าสิบห้าได้ไหม ใครอยากสนับสนุนผมก็ช่วยซื้ออันนี้หน่อยนะครับ ครับ ครับ ผม ผมจะขายไปก่อนเนี่ย มันมีอันเดียวไหม เผื่อแบบมีคนอยากได้บันไดสักสองคนถึงมันก็ซื้อของคนนั้นไปก่อน ก็ซื้อของผมต่อไง เออ บันไดช็อกโกแลต ช็อก บันได white choc นะเว้ย แจ๋วว่าตาย เนาะ ขายแพงกว่าบันได โบราณได้นะ บันไดเมื่อกี้มันโบราณจะตายไปสู้กำแพงช็อกโกแลตได้ไงวะ ใช่ไหม ผมจะขายไว้ที่สิบห้าไข่ดาวแล้วกัน ไอ้ ไอ้บันไดอัน อันก่อนเพิ่งจะขายออกไป อันใหม่ไม่มาอีกอะ จะบ้าตาย อืม แล้วคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้เลยนะ มาทำสร้างอะไรในบันไดเนี่ย โอเค มันก็จากลาด้วยภาคชาตินี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันนะครับทุกท่าน See you again next time.